เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ นายกรัฐมนตรีย้ำนะคะยึดกฎหมายในการจัดการม็อบพร้อมย้อนย้อนถามสื่อว่าใครเป็นคนทำให้เกิดความรุนแรง ติดตามรายละเอียดกับคุณน้ำอ้อยขอเขียนกลางค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยก่อนการประชุมผู้สื่อข่าวถามว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรกับผู้ชุมนุมที่มีการประทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเป็นไปตามกฎหมายส่วนที่ดูเหมือนการชุมนุมจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆได้ย้อนถามผู้สื่อข่าวว่าทำไมถึงรุนแรงขึ้นแล้วใครเป็นคนทำและเมื่อถามย้ำว่าเป็นห่วงหรือไม่ว่าการชุมนุมจะกินเวลาไปจนถึงอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีได้ย้อนถามอีกว่าคนไทยห่วงไหมล่ะน้ำอ้อยขอเขียนกลางผู้สื่อข่าว INN รายงานจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีค่ะก็กล่าวถึงกระแสโซเชียลมีเดียวิพากษ์วิจารณ์เหตุปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับกลุ่มผู้ชุมนุมโดยระบุว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจรุมทำร้ายทีมแพทย์อาสาของกลุ่มราษฎรเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งพลเอกประวิตรบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงหมดแล้วก่อนที่จะเดินขึ้นตึกบัญชาการหนึ่งประชุมครม.ในทันทีค่ะ ด้านศรีสุวรรณจี้ผู้ว่ากทมเอาผิดม็อบ สิบสาม กุมภาพันธ์ทั้งทางแพ่งและทางอาญาบุกรุกรื้อถอนทำลายทรัพย์สิน ในศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยกล่าวถึงกรณีกลุ่มการเมืองในนามกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมและกลุ่มราษฎรที่นำโดยนายภานุพงษ์จาดนอกนายอรรถพลบัวพัฒน์ นายปิยรัตน์จงเทพนางสาวปนัสยาจิสิทธิจิรวัฒนกุลได้มีการจัดการชุมนุมสาธารณะขึ้นอย่างผิดกฎหมายในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินกลางโดยได้กระทำการฝ่าฝืนกฎหมายหลายประการและหลายฉบับดังที่ทราบเป็นการทั่วกันแล้วซึ่งเป็นการบุกรุกเข้าไปใช้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมีการรื้อถอนทำลายทรัพย์สินของทางกรุงเทพมหานครรวมมูลค่าแล้วน่าจะหลายแสนบาทจึงมีความผิดหลายมาตราดังนั้นทางสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจึงต้องเดินทางไปร้องเรียนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะเพื่อให้เร่งสั่งการให้พนักงานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษเอาผิดกลุ่มบุคคลหรือกลุ่มบุคคลดังกล่าวทั้งทางแพ่งและทางอาญาที่เป็นผู้สั่งการหรือว่าร่วมกระทำการดังกล่าวซึ่งทางสมาคมจะเดินทางไปยื่นคำร้องนะคะในวันนี้ค่ะวันจันทร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่สำนักงานผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหนึ่งเสาชิงช้ากรุงเทพมหานครค่ะ ปิดท้ายไปดูบรรยากาศตามต่างจังหวัดค่ะประชาชนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนผู้มีรายได้น้อยและผู้สูงอายุวันนี้ค่ะเดินทางไปรอลงทะเบียนเราชนะกันอย่างคึกคักตั้งแต่ก่อนธนาคารกรุงไทยจะเปิด บรรยากาศในวันแรกของการเปิดลงทะเบียนเราชนะค่ะในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนทั้งผู้มีรายได้น้อยผู้สูงอายุและก็ผู้ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตได้นะคะที่ธนาคารกรุงไทยค่ะหรือเป็นจุดบริการเคลื่อนที่ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งบรรยากาศที่จังหวัดสงขลานะคะตามสาขาต่างๆของธนาคารกรุงไทยตอนนี้มีประชาชนไปรอลงทะเบียนกันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะก่อนที่ธนาคารจะเปิดทำการด้วยค่ะส่วนบรรยากาศที่นครราชสีมาประชาชนผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจำนวนมากเลยค่ะเดินทางไปต่อคิวลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะกันอย่างคึกคักซึ่งธนาคารกรุงไทยในพื้นที่ของโคราชจะมีจุดบริการพิเศษอยู่ สิบสอง จุดนะคะบรรยากาศส่วนใหญ่ก็จะมีผู้สูงอายุมาต่อคิวค่ะเพื่อรอลงทะเบียนรับสิทธิ์กันตั้งแต่เช้าทางนี้ประชาชนที่เดินทางมาลงทะเบียนต้องนำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่ยังไม่หมดอายุนะคะไปใช้ประกอบการลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์โครงการนี้ก็จะต้องมีการพิสูจน์ยืนยันตัวตนด้วยการเสียบบัตรประชาชนผ่านเครื่องรูดบัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า อี ดี ซี ค่ะพร้อมกำหนดรหัสได้ที่สาขาของธนาคารกรุงไทยเลยนะคะหรือจะเป็นจุดบริการธนาคารกรุงไทยได้กำหนดเอาไว้ซึ่งนางวันเพ็ญอัมพาสค่ะคลังจังหวัดนครราชสีมาก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่าสำหรับกลุ่มดังกล่าวหลังจากที่ลงทะเบียนแล้วนะคะจะมีการคัดกรองสิทธิ์ตามเงื่อนไขของโครงการเราชนะต่อไปค่ะซึ่งถ้าผ่านเกณฑ์ก็จะได้รับเงินงวดแรกเลยนะคะ สี่พัน บาท ในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจากนั้นก็จะได้รับงวดละ หนึ่งพัน บาทนะคะทุกวันศุกร์อีก สาม งวดค่ะก็คือวันที่ สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบหก มีนาคมซึ่งวงเงินนี้นะคะเช่นกันจะไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้แต่จะสะสมไว้ใช้จ่ายได้ถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะก็เป็นการใช้จ่ายเงินผ่านบัตรประชาชนสำหรับการซื้อสินค้าชำระค่าบริการก็ที่ร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นและก็ร้านค้าคนละครึ่งและก็ร้านค้าเราชนะนะคะสามารถใช้ในร้านเหล่านี้ได้เท่านั้นค่ะ จบการเสนอข่าว สิบนาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.